เออ
อยากให้ Bare Knuckle อยู่ต่อส่งเสียงดังๆให้ Bare Knuckle หนึ่งที
เย้
ช่วงสุดท้ายของพวกเรานะฮะเราจะแดนกันให้สุด
เอายังไง
ใส่ให้สุดโอเคไหมทุกคนฮะโอเคไหม
โอเค
เอ็ม พี
จ๋า
เอ็ม พี
จ๋า
มีหนึ่งคำถามอยากถามเขาเลยฮะ
ถามว่าอะไรดี
มีใครรู้จักเมาคีบ้างไหมครับผม
เมาคีเมาคีอุ้ยเคยได้ยินนะไอ้
เคยได้ยินเหรอ
เพลงลูกเสือใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพี่พี่คนคนนักร้องเพลงเนี้ยอะไรนะเมาฟรี
เมาฟรี
นี่นี่คุณนี่เมาฟรีลูกหมาป่าปะครับเนี่ย
เมาฟรีล่า <laughs>
หยอกหยอกแต่พี่ไปสืบมานักร้องเพลงเมาคีเนี่ยหน้าตาดีจริงปะวะ
โอ้ยโหเอ้ยเขาเล่าลือกัน
เขาเล่าลือกัน
ใช่
เขาเล่าลือกัน
ใช่
นี่เป็นไงครับไม่มีใครอวยกันอวยกันเองแล้วหนึ่ง
ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก
วัยรุ่นจ๋า
เออจ๋า
โอ้ยผมบอกเลยนะไม่แค่เมื่อกี้ยิ้มมุมปากผมก็รักแล้วขอบคุณนะครับส่งเสียงให้ตัวเองดังหนึ่งทีได้ไหม และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไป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 กูต้อง
เราจะใส่กันให้สุดเต้นกันให้สุดโอเคนะครับทุกคน
เออ
เอ็ม พี ยังไงดี
เอาถ้าทุกคนร้องได้ช่วยร้องพร้อมกันนะมันร้องว่าเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์อ้าว
ข้าแชคานข้าแชคานทะลงน้ำมันออกมาให้หมดทะลงน้ำมันออกมาให้หมด
มันยังไงฮะ
มันฆ่าวัว
อ้าว
มันฆ่าควาย
เอาโยกไปครับทุกคนฮะช่วงสุดท้ายของพวกเราเลยนะครับนะครับ
ทะลงน้ำมันออกมาให้หมดทะลงน้ำมันออกมาให้หมด
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานเชิญหน้าเวทีเลยฮะเชิญหน้าเวทีเลยฮะ ขอดูท่าเมาคีหน่อย one ค่ะ three two one โอ้ล่ะล่าเธอบึ้มติกับบาซูก้าหน้าหุ่นรันเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอากาจะเป็นลูกเสือไปให้เธอล่าแม่เนตรนารีหมู่ห้า
เอ้าอย่าไปยืนตบมือ
จะเสือเป็นเหยื่อโดนล่าคอมีฟ้าฟ้ากลัวเธอจะฆ่าได้กลัวเธอจะล่าเหมือนกับเป็นตูซ่าสามให้แข่งตัวหน้าเพชรของฟ้าไม่กล้าแรงกว่าหายหน้าอยากมาทำเป็นซ่าแต่โดนตีตีป้าป้าเว้าแค่ข้าเสือโตโตโต
แม่แม่มาฮะแม่มาฮะขอทางให้แม่หน่อยขอทางให้แม่หน่อย
เมาคีล่าสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ยกไปฮะแม่ยกไป
โอ้โห
อันนี้ตัวแม่เลย
แม่ยกไปฮะ
ลงน้ำมันออกมาให้หมด
Alright อย่ายอมกันอย่ายอมกัน one two three go
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ไปฮะแม่ไปฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
น้ำมันออกมาให้หมดทะลงน้ำมันออกมาให้หมด
Alright
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
Yeah เธอเผ็ดจนต้องซีดอาฮะพับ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  yeah ตัวเล็กแต่ก็จี๊ดอาฮะนะพับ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 อ่ะ take care วันละนี้อาฮะพับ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  yeah แค่เธอมันกระซิบจัดมาลุกขึ้นมาเลย
เอาไปฮะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เอ้าลุกขึ้นมาสิฮะ
เฮ้ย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 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา one two
Three go.
เอาไปฮะ
Alright ให้
พับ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 เฮ้มาค่ะ
พับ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 
เฮ้เอาเตรียมตัวนะครับสาวๆฮะวัยรุ่นวัยรุ่น
Let's go.
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเต้นไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อย
เราไม่เมื่อยมาเหนื่อยเราไม่เหนื่อยเอ้ย
เหนื่อยเราไม่เมื่อยอ้าวเราเต้นไปเรื่อย
เราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย Let's go yeah.
พับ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  yeah ตัวเล็กแต่ก็จี๊ดอ่ะฮะ
พับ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  yeah.
แค่แค่วันละนิดอ่ะฮะ
พับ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 เฮ้
แค่เธอมันกระซิบอ่ะ
Three two one โยกไปโยกไป
เธอเผ็ดจะต้องซีดอ่ะ
พับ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  yeah
พับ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 
yeah
พับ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 
ขออีกเพลงหนึ่งขออีกเพลงหนึ่งแรงๆเธอสวยเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ
ตัวตึงตัวตึง
ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอลพี่
มา เอามาสนุกด้วยกัน
One two three
ผมแค่โชว์อัพเอสอีจีเขียนว่าบารมีพ่อเช้าตุรกีก็ไปตีกอล์ฟไม่ไปโตเกียวเพื่อไปวันจีท่อแต่ว่านาฬิกาเพราะกูใส่จีช็อคพี่เป็นคอเฟล็กพี่เป็นคอฮักแล้วมันเผ็ดพอพี่ก็โดนไฟช็อตที่นี่วัดกันว่าจะเป็นใครน้องพาไปหาฟองอ่ะ
เธอสวยอ่ะเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รู้เท่าไรแต่เอลพี่ติด One two three go
ลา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 
เอลพี่ติด
ไฟ
ลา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 
เอ้ย
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล้อ
มาเอามาช่วยกันครับทุกคนฮะ
แน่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 
Let's go Let's go
ที่คอมาพับอ่ะแน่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 อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งจัดมาเอาแน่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 เอ้ย
ไม่ใช่เพลงล้อ
เอาแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 
ที่คอมาวันเดอร์ฟ้า
แน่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 
Baby girl ร้องกระตากระ
ขอบคุณครับ
ส่งเสียงดังๆให้น้องๆด้านหน้าเวทีหนึ่งทีครับผม